พอพูดถึงไส้ติ่งอักเสบ นึกภาพออกเลยใช่ไหมครับ ห้องผ่าตัดด่วนๆ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเรามีทางเลือกในการผ่าตัดล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบชัดๆ ด้วยข้อมูลล่าสุดเลยว่า ระหว่างการผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องแบบดั้งเดิม กับการผ่าตัดส่องกล้องแบบใหม่เนี่ย วิธีไหนกันแน่ที่เหนือกว่า นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญของเรื่องนี้ ถ้าต้องเลือกจะเลือกแบบไหนดี เราไม่ได้จะมาตัดสินกันด้วยความรู้สึกนะครับ แต่เราจะใช้หลักฐานทางการแพทย์ใหม่ๆ นี่แหละ มาหาคำตอบกันไปเลยว่าใครคือผู้ชนะตัวจริง เอาละครับ บนเวทีของเราวันนี้มีผู้เข้าแข่งขัน 2 ราย มุมแดงแชมป์เก่าที่เรารู้จักกันดี การผ่าตัดแบบเปิดที่ใช้แผลเดียวใหญ่ๆ ส่วนมุมน้ำเงิน ผู้ท้าชิงหน้าใหม่ไฟแรง การผ่าตัดผ่านกล้อง หรือ laparoscopic surgery ที่มาพร้อมกับแผลเล็กๆ หลายจุด แล้วก็มีกล้องจิ๋วช่วยนำทาง เอาละครับ ระฆังดังแล้ว ก่อนอื่นต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าไส้ติ่งอักเสบเนี่ยเป็นภาวะฉุกเฉินที่เจอกันบ่อยมากจริงๆ แล้วนี่ก็คือ 2 ทางเลือกหลักๆ ที่แพทย์ใช้รักษากันในปัจจุบัน แต่ก่อนจะไปต่อ เรามาทำความรู้จักผู้ท้าชิงของเราให้ดีขึ้นอีกนิด การผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยเขามีอีกชื่อเรียกเท่ๆว่า การผ่าตัดแผลเล็กเจ็บน้อยครับ ซึ่งคอนเซปต์หลักของมันก็ง่ายมากๆเลยคือ ยิ่งไปรบกวนร่างกายให้น้อยที่สุดเท่าไหร่ ร่างกายก็จะยิ่งฟื้นตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็เจ็บน้อยลงเท่านั้นเอง นี่แหละครับคือไม้เด็ดของเขาเลย และแล้วก็เริ่มยกแรก เราจะมาดูกันในมุมที่น่าจะสำคัญกับเราทุกคนมากที่สุดนั่นก็คือ มุมของคนไข้ ว่ากันด้วยเรื่องความเจ็บหลังผ่าตัด แล้วก็เมื่อไหร่ถึงจะกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ โอ้โห และหมัดแรกก็เข้าเป้าไปเต็มๆเลยครับ ข้อมูลนี้ชัดเจนมากเลยว่า คนที่ผ่าตัดด้วยวิธีส่องกล้องเนี่ยได้กลับบ้านเร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย นั่นก็แปลว่าใช้เวลานอนโรงพยาบาลน้อยลง ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แล้วเรื่องความเจ็บปวดล่ะ เป็นยังไง ดูกราฟนี้แล้วตัวเลขมันฟ้องชัดเลยครับว่าในช่วง 48 ชั่วโมงแรกหลังผ่าตัด ซึ่งเป็นช่วงที่เจ็บที่สุดเนี่ย กลุ่มที่ผ่าตัดส่องกล้อง มีคะแนนความเจ็บปวดต่ำกว่ามาก หรือพูดง่ายๆก็คือเจ็บน้อยกว่าแบบชัดเจนเลยครับ เพราะฉะนั้นในยกแรกนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างขาดลอยของผู้ท้าชิงครับ การผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยช่วยให้คนไข้เจ็บน้อยกว่า ฟื้นตัวเร็วกว่า แล้วก็กลับไปทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ไวกว่าจริงๆ ยกแรกจบไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาต่อกันที่ยกที่ 2 เลย คราวนี้เราจะเปลี่ยนมุมมองกันบ้าง จากข้างเตียงคนไข้ เข้าไปดูในห้องผ่าตัดกันเลยดีกว่า ว่าในมุมของทีมแพทย์แล้วเนี่ย เขาต้องพิจารณาความเสี่ยงอะไรกันบ้าง ในประเด็นนี้การผ่าตัดแบบเปิดได้แต้มคืนไปครับ คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการผ่าตัดแบบเปิดมักจะใช้เวลาสั้นกว่านิดหน่อย เมื่อเทียบกับการผ่าตัดส่องกล้อง แต่ถึงจะใช้เวลานานกว่านิดหน่อย การผ่าตัดส่องกล้องก็มีข้อได้เปรียบที่สำคัญมากๆ สวนกลับมาครับ นั่นก็คือปริมาณการเสียเลือดระหว่างผ่าตัดที่น้อยกว่าอย่างชัดเจน ซึ่งแน่นอนว่าเป็นผลดีต่อคนไข้โดยตรงเลย และนี่คืออีกหนึ่งหมัดฮุกครับ เรื่องการติดเชื้อที่แผล นี่เป็นภาวะแทรกซ้อนที่ไม่มีใครอยากเจอแน่นอน แล้วข้อมูลก็ชี้ชัดเลยว่าการผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยลดความเสี่ยงตรงนี้ลงไปได้เยอะมาก เหตุผลง่ายๆ ก็เพราะว่าแผลมันเล็กกว่ากันเยอะเลยนั่นเองครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่น่าจะซับซ้อนที่สุดของการเปรียบเทียบครั้งนี้แล้ว เพราะมันมีภาวะแทรกซ้อนอยู่อย่างหนึ่ง ที่ข้อมูลยังดูเหมือนยังไม่ชี้ชัดไปในทิศทางเดียวกันซะทีเดียว คำถามสำคัญก็คือว่า แล้วความเสี่ยงของการเกิดหนองในช่องท้อง หรือการติดเชื้อภายในที่มันรุนแรงกว่าการติดเชื้อที่แผลล่ะ เป็นยังไง นี่แหละครับคือประเด็นที่การศึกษาต่างๆ ยังคงถกเถียงกันอยู่เลย แล้วผลเป็นยังไงนะเหรอครับ บอกได้เลยว่ากรรมการเสียงแตกครับ คืองานวิจัยล่าสุดๆ เลยเนี่ย ก็ยังหาข้อสรุปที่ชัดเจนไม่ได้ บางงานก็บอกว่าการส่องกล้องอาจจะเสี่ยงกว่านิดหน่อย บางงานก็บอกว่าไม่ต่างกันเลย ดังนั้นถ้าเป็นเรื่องการติดเชื้อภายในที่รุนแรงนี้ ต้องบอกว่ายังเสมอกันอยู่ครับ ยังไม่มีผู้ชนะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามา จะเห็นได้เลยว่าการจะชี้ไปเลยว่าใครคือผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ พอมาดูภาพรวมทั้งหมดแล้ว ตาชั่งมันเอียงไปทางไหนกันแน่ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าการผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยชนะไปในหลายยกที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของคนไข้โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ็บน้อยกว่า กลับบ้านเร็วขึ้น หรือแผลติดเชื้อน้อยลง ในขณะที่การผ่าตัดแบบเปิด มีข้อได้เปรียบหลักๆ แค่เรื่องเวลาที่อาจจะเร็วกว่านิดหน่อยเท่านั้นเอง ดังนั้น ข้อสรุปในเชิงวิชาการจากงานวิจัยล่าสุดส่วนใหญ่เลย เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับว่า โดยทั่วไปแล้ว การผ่าตัดส่องกล้องมักจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า หรืออย่างน้อยๆ ก็เทียบเท่ากับการผ่าตัดแบบเปิดสำหรับคนไข้ส่วนใหญ่ แต่คำว่าโดยทั่วไปเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เพราะการจะเลือกวิธีที่ดีที่สุดจริง ๆ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว มันขึ้นอยู่กับปัจจัยเฉพาะหน้าหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นความชำนาญของแพทย์ ความรุนแรงของอาการ เช่น ไส้ติ่งแตกไปแล้วหรือยัง แล้วก็ความพร้อมของอุปกรณ์ในโรงพยาบาลนั้นๆ ด้วย และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ทางเลือกที่ดีที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่ทันสมัยที่สุด หรือฮิตที่สุด แต่คือสิ่งที่ใช่ที่สุดสำหรับแต่ละคน ซึ่งคำตอบนั้นจะมาจากการที่เราได้พูดคุย ปรึกษากับทีมแพทย์อย่างเปิดอก เพื่อหาทางที่ปลอดภัยและเหมาะกับตัวเรามากที่สุด สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากข้อคิดไว้นะครับว่า เครื่องมือที่ดีที่สุด อาจไม่ใช่เครื่องมือที่ใหม่ที่สุดเสมอไป แต่เป็นเครื่องมือที่เหมาะสมกับสถานการณ์ตรงหน้ามากที่สุดต่างหาก คำถามที่สำคัญกว่าจึงอาจจะไม่ใช่ว่าอะไรดีกว่ากัน แต่คือเราได้พูดคุยกับทีมแพทย์เพื่อหาคำตอบที่ใช่ที่สุดสำหรับเราแล้วหรือยัง